สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะ กลับพบกับช่องตกปลาช่องเล็กๆอีกแล้วครับผม เหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มาตกปลาเหมือนเดิมครับผมข้างทางไม้ก็ไม้เดิมๆครับผม กัดแล้วครับผม ไม่เห็นมันกัดอยู่ข้างในครับผมมองไม่เห็น กบซิ่งspeedfrogครับผม ของtonbedsingครับผม สนใจเหยื่อ ทักเฟสและtonbedsingริมคลองเลยครับผม หมายก็เป็นหมายข้างทางครับผมหมายเดิมๆไม่รู้จะไปทางไหนแล้วครับผม รอ น้ำมาอย่างเดียวครับผม ถือเอาจนได้ครับผม สวยๆครับ จะกลับอยู่แล้ว โดนจนได้ เหยื่อก็เป็น กบซิ่งspeedfrogครับผม สีแดง มาtonbedsingริมคลองครับ ฝากผลงานด้วยครับผม ขอบคุณครับ